สวัสดีค่ะ วันนี้อัญชีมีข้อมูลมาแบ่งปันในเรื่องของคนบางประเภทที่เราไม่ควรที่จะคบหาค่ะ ยิ่งคบเราจะยิ่งเหนื่อยใจหนักใจ แล้วก็ไม่มีอะไรที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมาเลย หากว่าเราคบคนบางประเภทนี้ไว้ใกล้ชิดเรานั่นเอง ไม่ว่าเขาจะเป็นเพื่อนสนิท เป็นคนแวดล้อมเรา หรือว่าเป็นคนข้างบ้านก็ดีนะคะ ให้เราห่างออกมาได้ยิ่งดี หรือดีที่สุดเลิกคบไปเลยนั่นเองเนาะเอาละค่ะ ก่อนไปฟังว่าคนประเภทนี้เป็นคนแบบไหนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามเพจ กด Subscribe กดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสามารถที่จะเจอกันได้อีกนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็ตามเนาะ เอาละค่ะ คนที่ว่านี้นะคะ ก็คือคนขี้อิจฉานั่นเอง คนขี้อิจฉาเนี่ยนะคะ เราจะรู้ได้ไงล่ะว่า เอ้ย คนนี้อิจฉาเราหรือคนนั้นอิจฉาเรา อันชีจะแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเนาะ อันมีเพื่อนอยู่กลุ่มหนึ่งนะคะ สามสี่ คน และทีนี้เวลาที่เราเจอกัน แล้วก็มันเป็นช่วงที่อันชีก็ซื้อเสื้อผ้าใหม่แล้วแต่งตัวใหม่ๆไป มันก็อาจจะดูว้าวกว่าวันก่อนๆที่เราเคยผ่านมาเนาะ ไปเจอเพื่อน เฮ้ย แล้วก็ซื้อมือถือใหม่ด้วย ทีนี้เพื่อนแต่ละคนที่มันปกติดีนะ มันก็จะบอก เฮ้ย อะไรวะ มีของเล่นใหม่มาดูหน่อยดิ นี่คือเพื่อนที่มันปกติกับเรา เขาก็จะแสดงออกออกมาแบบนี้กับเรา มันดูชัดเจนดีไง แต่มันจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง มันก็จะเงียบไปเลย แล้วก็นั่งนิ่งๆ หน้าตาเหมือนไม่ค่อยพอใจ แล้วก็พูดน้อยๆ นั่งคิดนู่นคิดนี่ เอ๊ะ มันเป็นไรวะ เราก็คิด เฮ้ย ไม่สบายใจอะไรเปล่าวะ มีปัญหากับที่บ้านเปล่า มันก็จะไม่ตอบ มันบอกไม่มีอะไร อ่ะ ไม่มีอะไรผ่านไป พอมาครั้งต่อๆไป เราก็มีเรื่องบางเรื่องที่มันน่ายินดีเกิดขึ้นในหมู่เพื่อน เพื่อนธรรมชาติก็บอก เฮ้ย โอ้โห ขนาดนี้แล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นว่าอันนี้คือความชัดเจนแล้วก็เป็นธรรมชาติ แต่เพื่อนคนนี้เป็นแบบนี้อีกแล้ว เออ เป็นหลายๆรอบ หลายๆรอบ เราเริ่มมั่นใจว่า อ๋อ เพื่อนมีความรู้สึกในใจที่ทำให้เขาเป็นทุกข์ด้วยตัวเขาเอง คือความที่เขารู้สึกว่าเขาไม่เติมเต็ม แล้วเขาก็ไม่อยากเห็นใครเนี่ยมีจุดที่เติมเต็มมากไปกว่าเขา ตรงนี้แหละเขาทำให้ตัวเองให้เขาทุกข์ ซึ่งเขาไม่รู้ตัว แต่ถามว่าเราไปพยายามปลอบเขา พยายามเฮ้ย ตัวเองอย่า อย่าโกรธเรานะ เอ้ย ตัวเองอย่าอิจฉาเรานะ ไม่ได้ค่ะ มันไม่สามารถที่จะไปพูดปลอบเขา และทำให้เขาหายจากอารมณ์ตรงนั้นได้ สิ่งที่เขาจะหายได้ก็คือเขาจะต้องเกิดความเชื่อถือศรัทธาใครสักคนหนึ่ง แล้วคนคนนั้นน่ะบ่มเพาะคำสอนให้กับเขา ทำให้เขาเนี่ยค่อยๆปรับเปลี่ยนจิตใจของเขาด้วยตัวเขาเอง ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้นะตอนนี้ ดังนั้นหากว่าเราพยายามที่จะไปเปลี่ยนคนคนหนึ่ง เราจะเสียเวลาในการที่จะเดินหน้าในชีวิตของเรา เอาเวลาเนี่ยไปคบหาเพื่อนที่ส่งเสริมเรา เราส่งเสริมเขา เพื่อนอยากที่จะประสบความสำเร็จ เพื่อนอยากมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น อะไรที่เราแนะนำให้เพื่อนประสบความสำเร็จได้ เรายินดีที่จะแนะนำ หรือกลับกัน อะไรที่เพื่อนจะส่งเสริมให้เรามีวิถีชีวิตที่มันถูกต้องถูกทางได้ เพื่อนก็แนะนำ แบบนี้เราคบกันโอเคกว่า ที่จะไปเจอเพื่อนที่แนะนำให้เราไปผิดทาง เพราะว่าไม่อยากเห็นเราประสบความสำเร็จนั่นเอง เพื่อนแบบนี้เหมือนเพื่อนที่เป็นเพื่อนที่เขาเรียกว่าเป็นพิษอะเรียกว่าท็อกซิน ดังนั้นเราไม่ควรที่จะเอามาอยู่ในแวดล้อมของเราเลย ถึงเวลาเขาศรัทธาใครเขาจะเปลี่ยนด้วยการถูกสอนจากคนที่เขาศรัทธาเอง